ก็แปลว่าเขาไม่ได้ชอบผู้หญิง ซึ่งกระหม่อมฉันก็เห็นด้วย
เห็นด้วยยังไงฮะ
ว่าผู้หญิงเป็นตัวบาป
ตัวบาปยังไง
ทำให้เสียสุขภาพ
เสียสุขภาพยังไงฮะ
อย่างเงี้ย
ไม่เข้าใจ
เนี่ยดูสิ ออกเลิเกต้องจิบโสมด้วย ปากเบิกซิดหมด นี่แค่ลูกนะ ถ้าพ่อนั้นซิดยันหู
ขอบคุณแม่จงนะครับ
เป็นไงบอกที่ว่าตัวบาปเป็นไง
ขอบคุณรางวัลจากด้อมนะคะ
มึงพูดถูกเรื่องตัวบาป
ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงนี่อย่าไปลิเลยตัวบาปของจริง เสพมากจะเหมือนกู ถูกไหมการที่เรามีผู้หญิงหรือมีแควนหรือมีแฟนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะกูบอกเลยว่ามันเสียสุขภาพกายเสียสุขภาพจิตมาก
ใช่เข้าโรงพยาบาลบ่อยด้วยใช่ไหม
ใช่มันเพลีย ดูอย่างทองหล่อสิ ไอ้
ใครเนี่ย
ไอเอส
อ๋อมึงก็บอกเอสที่ท่องหลอกกูไม่รู้จัก
เป็นยังไงฮะ
เพื่อน มันเสพตัวบาปมาก
โอ้โหเซฟจัดเลยไง
เออมึงเห็นแล้วนอนแห้งติดเตียงเลย
นอนพักไม่ได้ติดเตียง
อ๋อ
นั่นแหละมันเสพตัวบาปจัด
ที่ป่วยน่ะเหรอฮะ
ใช่พะยะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
และอีกอย่างหนึ่ง
โหมโหมก็
ผมผมไป
จะจะเข้าจะเข้ากระทรวงกลาโหมแล้วเนี่ย
ทำไม
โหมหนักจัด
โอ้ ไอเอสเข้าโรงพยาบาลแล้วเหลือไอ้บิ๊ก
เออ
หายวันวันรถพังแม่งเรื่อย
ขอบคุณออมม่านะครับ
วันดีคืนดีขับโมอไซค์ไปเติมลม มันไปหายตัวบาป มึงเชื่อกูดีแต่องค์หญิงไม่รู้
ขอบคุณพี่กัดคุณก้อย
รู้แต่น้ำท่วมปากหรือเปล่า
รู้ดีแสดงว่าไปมาด้วยกันละสิฮะ
เปล่าไอ้นี่ไปออกเบนซ์
ไม่เกี่ยวกับกู อ้าวเอสเพื่อนแข็งแรงดีนะเหรอ
ไปเพื่อน
เห็นยืนให้กำลังใจกูอยู่ตรงนี้
ขอบคุณพี่นุ้ยนะครับ
ไปไปหาตัวบาปกัน
สรุปว่า เหตุผลมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่พระเจ้าค่ะ
ไม่ได้เรื่อง ไร้สาระ